ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Game Ragnarok Origin กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะตั้งแต่คลิปครั้งก่อนที่เราทำเกี่ยวกับไกด์เรียกว่า Paladin โลไปใช่ไหมท่านผู้ชม หลายคนแบบอยากขอดู damage ด้วยว่าผมทำ damage ได้เท่าไหร่นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะในวันนี้ของเราเลยเป็นคลิปแยกเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเพราะใครที่ชอบยังไงช่วยกด like กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย เราไปดูกันดีกว่าว่า damage โล่ของผมอยู่ที่เท่าไหร่ปะท่านผู้ชมโอเคฮะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในหน้า test damage เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ยาผมจะไม่กินเลยดั้งเดิมเลยเนาะจะใช้ squid 1ตัวในการ boost damage นั่นเองเนาะ stat ของผมก็จะอยู่ประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้เนาะประมาณ 4,500 สำหรับ P damage เลยจริงๆและของเซตที่ใส่อยู่ตอนนี้ปัจจุบันจะเป็นเซตนี้เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเป็นของพรของไทยนั่นเองเนาะทุก1 strength จะบวก damage 2เลยนั่นเอง เราจะมา test กันที่ skill แรกกันก่อนดีกว่าว่า Whirling Smite ของผมหรือก็คือปาโลเนี่ยจะอยู่ damage ที่เท่าไหร่นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะต่อมาท่านผู้ชมหุ่นฟางของผมผมจะปรับเป็นธาตุน้ำนั่นเองเนาะแล้วก็จะเป็นมอนขนาดกลาง เพราะว่าผมถือดาบอยู่ในตอนนี้ ดาบจะโจมตีขนาดกลางแรงขึ้น 100%นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะต่อมาฮะจะเป็นมอน fish นั่นเองนะเพราะช่วงนี้ผมฟาร์มธาตุน้ำกับประเภทปลาอยู่นั่นเอง ส่วนการที่ใช้ก็จะเป็น 2 ใบนี้เลยนั่นเองเนาะคือทำ damage ธาตุน้ำกับธาตุ กับปลาอีกหนึ่งตัวเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะนี่ damage ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นั่นเองสำหรับการปาโล่เรามา test กันดูหน่อย จะอยู่ประมาณสัก190,000 230,000ประมาณนี้หากได้ boost damage ไปแล้วนั่นเองนะจาก squid เลยนั่นเอง damage rate จะอยู่ที่ประมาณนี้นั่นเองหากได้ damage ของ squid ไปนั่นเองเนาะท่านผู้ชม แต่หากไม่ได้ buff ไปจะอยู่ที่ประมาณ190,000นิ่งๆ ไม่มีอะไรมากมายเลยจริง rate จะอยู่ที่ประมาณนี้นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะต่อมาท่านผู้ชม ถ้าหากผมใช้เป็นกระแทกโล่ล่ะกระแทกโล่ตอนนี้จะ damage อยู่ที่เท่าไหร่กันแน่สำหรับ skill ของ Shield Charge นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเรียกว่าอะไรดี Rapid Smiting ถูกต้องไหมท่านผู้ชมเนาะก็คือแบบชาร์จกระแทกหน้าไปเลยดีกว่า เรามาดูกันหน่อยดีกว่า อันนี้จะไม่ได้กินยาเลยนั่นเองนะท่านผู้ชม rate ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนั่นเองนะ เห็นไหมก็คือยังไม่ได้ buff ของ squid ด้วยเลยนั่นเองเนาะหากได้ buff ของ squid จะเกิดอะไรขึ้นเรามาดูกันสักหน่อยดีกว่า squid เข้ามาใกล้ๆเราหน่อยเร็ว ระหว่างนี้ก็รอดูไปหน่อยว่า squid เราจะ buff ให้เราเมื่อไหร่นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเราจะได้รู้ไงว่า damage กระแทกจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่สำหรับมอนประเภทน้ำตอนนี้ก็จะอยู่ rate ประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมประมาณ750,000เลยนั่นเอง อันนี้ยังไม่ได้เคลือบ damage ธาตุเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมนะประมาณนี้ค่อนข้างที่จะดีมากจริง ๆ เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมน่าจะเห็น damage ของผมไปคร่าวๆแล้วนั่นเองเนาะเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าหากผมเคลือบธาตุไปแล้ว damage จะอยู่ที่เท่าไหร่ เรามาเช็คกันดูสักนิดสักหน่อยนั่นเองนะท่านผู้ชมไหนธาตุลมเพราะว่ามันชนะทางถูกต้องไหมท่านผู้ชมเคลือบไปเลย เรามาดูกันหน่อยฮะตอนนี้กระแทกโล่อยู่ที่ประมาณแสนไม่ใช่แสนเรียกว่าเป็น M เลยกว่า 1.2M ประมาณนี้หากได้ buff ของ squid ด้วยนั่นเอง แต่หากไม่ได้ buff ของ squid เข้าไปจะอยู่ที่ประมาณ 1.1M ถูกต้องไหมท่านผู้ชม rate จะอยู่ที่ประมาณนี้นั่นเองเนาะสำหรับกระแทกโล่เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะแล้วถ้าเกิดหากว่าผมปา ปาด้วย Whirling Smite damage จะอยู่ที่เท่าไหร่เรามาเช็คกันดูสักหน่อยดีกว่าไหมท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง นี่ฮะท่านผู้ชมก็จะอยู่ rate ประมาณนี้ฮะท่านผู้ชมประมาณ180,000ไม่ใช่180,000 380,000จนถึง330,000นั่นเองเนาะและถ้าเกิดได้ buff อะไรต่างๆนานาก็จะขึ้นไปอีกนั่นเองนะเกือบ400,000ได้เลยนั่นเองหากได้ buff ประมาณนี้ผมว่าไม่ได้แย่เลยจริงๆหากใครที่จะฟาร์ม squid อยู่เพื่อที่เตรียมตัวไปแลกเลือดเนี่ย สามารถฟาร์มหาการ์ดได้โดยการใช้เรียก Whirling Smite เนี่ยปาโล่ได้เลยนั่นเองเนาะเพราะว่าเรื่องของ squid จะอยู่ที่ประมาณ 340,000ประมาณนี้นั่นเองเนาะถ้าหากกินยาช่วยไปสักนิดหน่อยเนี่ยจะสามารถปาได้3ตัวถึงตายเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมนะค่อนข้างที่จะโอเคไม่แย่เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะโอเคท่านผู้ชมเรามา test damage กับ squid จริงๆกันเลยดีกว่าหลายคนบอกโอ้ตีหุ่นมันก็ตีได้ damage มันแรงถูกต้องไหมเรามาดูกันบ้างสำหรับปาโล่ของเราฮะอันนี้จะเป็นการแบบเคลือบเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่อนข้างคุ้มนะท่านผู้ชมเห็นไหมถ้าเกิดมันปามันชิ่งอ่ะแล้วถ้าเกิดเราได้เคลือบเนี่ย one shot กันเลยจริงๆนั่นเองนะท่านผู้ชมทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะฟาร์มได้ค่อนข้างที่จะไวด้วยนั่นเองเนาะและถ้าหากว่าผมใช้กระแทกโล่ล่ะกระแทกโล่สำหรับมอนจริงๆ damage ผมจะอยู่ที่เท่าไหร่เรามาดูกันนะท่านผู้ชม เป็นไงฮะท่านผู้ชม rate ประมาณนี้1 ล้าน 1นั่นเองเนาะและถ้าหากใครที่อยากจะฟาร์มกระจกผมบอกเลยถ้ามีพระคอยเคลือบ damage ธาตุแสงให้กับตัวเราที่ตีธาตุแสงอยู่แล้วนั่นเองอ่ะสามารถที่จะ one hit กระจกได้เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าตอนเนี้ยกระจกรู้สึกว่า damage ไม่ใช่ damage หลอดเลือดมันจะอยู่ที่ประมาณ1 ล้าน ประมาณ1,30,000แต่ผมเนี่ยสามารถกระแทกได้จนถึง1,100,000เกือบ1,200,000เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมผมสามารถบิ้วผมตอนนี้ถ้าเกิดมีเคลือบของธาตุแสงเนี่ยผมสามารถที่จะ one hit กระจกได้เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างนะท่านผู้ชมสำหรับการ test damage ในครั้งนี้ค่อนข้างโอเคกันหรือเปล่าเอ่ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยโหอาวุธพี่มันบวก15บวก15มันเลยแรงถูกต้องไหมท่านผู้ชมตอนนี้ผมบวก10ผมก็กระแทกประมาณนี้อยู่แล้วฮะเรียกว่าบวก10ผมก็ตีอยู่ประมาณนี้แทบจะ one hit อยู่แล้วนั่นเองเนาะแต่พอขึ้นบวก11ปั๊บมันก็ one hit ได้แล้วนั่นเองก็คือค่อนข้างที่จะต้องไปทำ stack ค่อนข้างดีนิดนึงเนาะอย่างพวกเจาะเกาะบ้างตีมอนบ้างคือสาย PVE เราเป็นสายฟรีไม่ได้เติมเพราะงั้นพยายามดันสาย PVE ก็คือตีมอนเก่งกับ creep ไว้ก่อนนะเก่งกับมอนไว้ก่อนคือไม่จำเป็นต้องไปกดคนเลยนั่นเองนะนี่คือสายที่ผมเล่นอยู่ประมาณนี้นั่นเองเนาะพอขึ้นบวก15ปั๊บมันเลยกลายเป็นว่า one hit ได้แบบสบายๆเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะใครที่มีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือแบบโอ้โหอยากจะสอบถามนู่นนี่นั่นสามารถถามเข้ามาได้เลยนั่นเองเนาะผมจะพยายามแนะนำได้เท่าที่จะเป็นไปได้เลยนั่นเองเนาะหากมีข้อมูลตรงไหนแบบผิดพลาดไงแบบหลายคนบอกเอ้ยมันไม่เป็นมันเป็นไปไม่ได้นั่นเองเนาะก็ยังไงก็สามารถแย้งกันได้เลยนั่นเองเนาะส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้าอย่าลืมนะมีคำถามตรงไหนสอบถามเข้ามาได้เลย